สวัสดีค่ะ มาต่อกับข้อที่เหลือเลยนะคะ คือข้อที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นะคะ ส่วนข้อที่ สามสิบ เดี๋ยวครูจะทำไว้วันหลังนะ อ่า มาดูข้อที่ ยี่สิบหก ได้เลยค่ะ ข้อที่ ยี่สิบหก นะคะ เป็นกราฟ อันนี้เขาเรียกว่ากราฟแท่งนะคะ นี่เมื่อกี้ของเราเป็นแผนภูมิรูปภาพเนาะ อันนี้เป็นแผนภูมิแท่งนะ หรือว่ากราฟแท่งเหมือนกันได้นะคะ อ่า เป็นกราฟแท่งที่แสดงนะคะ ก็จะมีชื่อกราฟบอกนะคะ เป็นกราฟแสดงจำนวนผลไม้ชนิดต่างๆ นี่ ที่ขายได้ในหนึ่งสัปดาห์ หนึ่งสัปดาห์ก็คือมีตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะคะ ลักษณะนี้เลย ก็ในกราฟก็จะมีสองแกน แกนนอนจะเป็นวันนะคะ นี่มีวัน ส่วนแกนตั้งตรงนี้ก็จะเป็นจำนวนที่มีหน่วยเป็นต้น ยกตัวอย่างเช่นวันจันทร์อย่างนี้อ่านว่าจำนวนต้นไม้ที่ขายในวันจันทร์เนี่ยได้ ยี่สิบ ต้น อังคารเท่าไหร่คะ สามสิบ นะคะ พุธ สิบ อย่างนี้นะ อ่า โอเคไหม อ่า ทีนี้คำถามเขาก็คือนะคะ จากข้อมูลต้นไม้ที่ขายในวันพุธรวมกับวันพฤหัสบดีเนี่ย น้อยกว่าวันเสาร์รวมกับวันอาทิตย์กี่ต้นนะ เขาต้องการหา ก่อนอื่นก่อนที่เราจะทำข้อนี้ เดี๋ยวคุณครูพาพวกเรามาลองอ่านกราฟแท่งก่อนว่าพวกเราจะอ่านได้ไหมนะ อ่ะ มาดูวันจันทร์ก่อน วันจันทร์เท่าไหร่คะ ยี่สิบ ต้น อ่ะ เขียนไว้ ส่วนวันอังคาร อังคารดูนะ เป็น สามสิบ ต้น เขียนไว้ วันพุธมีเท่าไหร่คะ นี่ สิบ ต้น เขียนไว้ อ่ะ วันพฤหัสบดีมี สิบห้า ต้น เขียนไว้ค่ะ วันศุกร์ วันศุกร์ตรงนี้ได้ ยี่สิบห้า ต้นนะคะ วันเสาร์ ตรงนี้ถึงนี้ก็คือเป็น สามสิบห้า ต้น และก็วันอาทิตย์นะคะ คือ สี่สิบ ต้นนะ อ่ะ ทีนี้มาดูย้อนมาดูคำถามเหมือนเดิม วันพุธรวมกับวันพฤหัสบดี นี่ วันพุธรวมกับวันพฤหัสบดี อ่ะ เราก็เขียนไว้เลย วันพุธรวมกับวันพฤหัสบดี ได้เท่าไหร่ วันพุธของเรามี สิบ ใช่ไหม อ่ะ เขียน สิบ ไว้ รวมก็คือการบวกนะคะ กับวันพฤหัสบดีก็คือ สิบห้า สิบห้า ก็เท่ากับ ยี่สิบห้า นะคะ ชัดเจน ต่อไปเขาถามว่าน้อยกว่าวันเสาร์รวมกับวันอาทิตย์กี่ต้นนะ วันเสาร์รวมกับวันอาทิตย์ นี่เราก็มาหาตรงนี้ วันเสาร์รวมกับวันอาทิตย์เขียนไว้เลย วันเสาร์รวมกับวันอาทิตย์ วันเสาร์มีเท่าไหร่คะ ที่เราหาได้คือ สามสิบห้า วันอาทิตย์มี สี่สิบ เอามารวมกันก็มาบวกกัน สามสิบห้า บวกกับ สี่สิบ ก็เป็น เจ็ดสิบห้า ต้นนะ หน่วยเป็นต้น เขาถามว่าน้อยกว่ากัน น้อยกว่ากัน กี่ต้นเราก็เอามาลบกันเลย เราต้องการหาผลต่างนะ ต้องการเปรียบเทียบ นั่นก็คือเอามาลบกันเลย เอา เจ็ดสิบห้า ตั้ง ลบกับ ยี่สิบห้า ลบกันก็จะเท่ากับ ห้าสิบ ต้นนะคะ ดังนั้นข้อนี้เราก็ตอบได้เลยนะคะ ห้าสิบ ต้นนะคะ เราก็มาเช็คดูว่ามันตรงกับช้อยข้อไหนคะ นี่ตรงกับช้อยข้อที่สองนะคะ เราก็เลือกข้อสองได้เลย นี่นะคะ เนาะสำหรับข้อที่ ยี่สิบหก ต่อไปนะคะ มาดูข้อที่ ยี่สิบเจ็ด ได้เลยค่ะ ข้อที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นะคะ จะเป็นการสอบแบบเติมคำตอบ แค่เติมคำตอบนะ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า ให้นักเรียนหาคำตอบที่ถูกต้อง แล้วเขียนเติมคำตอบลงในกระดาษคำตอบให้ถูกต้อง ข้อละสี่คะแนน รวมทั้งหมดเนี้ย ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า ก็เป็น สิบสอง คะแนนนะ นี่ อ่ะ มาดูข้อที่ ยี่สิบเจ็ด ก่อนนะคะ ว่าเราจะเติมคำตอบอะไร ไม่ยากนะคะ ไม่ยากนักเรียน อ่ะ ข้อที่ ยี่สิบเจ็ด นะ ยอดขายของร้านค้าสหกรณ์โรงเรียนเนี่ย ในช่วงเวลา สอง วันดังนี้ มียอดขายวันแรกกับวันที่สองนะคะ ซึ่งวันแรกเนี่ยขายได้ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ส่วนวันที่สองขายได้น้อยกว่าวันแรก ห้าร้อยยี่สิบ นะ วันแรกเรารู้ละ วันที่สองเท่าไหร่ คำว่าน้อยกว่า คำว่าน้อยกว่าวันแรกคืออะไร ก็คือเอา สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ตั้ง แล้วก็ลบออกกับ ห้าร้อยยี่สิบ เพราะเขาบอกว่ามันน้อยกว่าไง นะ เราก็ตั้งลบกัน เราก็จะได้เป็น สองพันสองร้อยสามสิบ บาท นี่นะ ถ้านักเรียนยังลบแบบนี้ไม่คล่อง นักเรียนสามารถตั้งเอาก็ได้นะคะ ใช้วิธีการตั้งลบเอา นะคะ ทีนี้เขาถามว่าคำถามเขาก็คือ จากข้อมูลนะคะ ในเวลา สอง วันร้านค้าสหกรณ์โรงเรียนเนี่ย ขายของได้เงินทั้งหมดกี่บาท นะ ตอบตรงนี้เอาแค่คำตอบมาเขียน ดังนั้นเราก็ทดอยู่ข้างนอกเลย สองวัน ร้านค้า ขายได้เงิน ขายได้เงิน วันที่หนึ่งก็เท่าไหร่คะ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท วันที่สองก็คือ สองพันสองร้อยสามสิบ บาท อ่ะ แล้วก็บวกกันดู ศูนย์บวกศูนย์เป็นศูนย์ ห้าบวกสามเป็นแปด เจ็ดบวกสองเป็นเก้า สองบวกสองเป็นสี่ ก็จะได้ทั้งหมดเท่าไหร่คะ นี่ สี่พันเก้าร้อยแปดสิบ บาทค่ะ ดังนั้นข้อนี้เราก็ตอบว่า สี่พันเก้าร้อยแปดสิบ บาท มีแค่นี้นะคะ เอาแค่คำตอบมาเขียนแบบนี้สำหรับข้อที่ยี่สิบเจ็ดเนาะ ต่อไปข้อที่ยี่สิบแปดค่ะ ข้อที่ยี่สิบแปดนะคะ ถังเก็บน้ำประปาของฟาร์มเลี้ยงไก่มีปริมาตร หนึ่งหมื่นสองพัน ลิตรนะคะ ฟาร์มแห่งนี้ใช้น้ำประปาวันหนึ่งเนี่ยสามร้อยลิตรนะ คำถามก็คือ จากข้อมูลนะคะ หากใช้น้ำไปแล้วสิบวัน จะเหลือน้ำประปาในถังกี่ลิตร ดูนะ ในถังเก็บน้ำเนี่ยมีทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย เขาถามว่าใช้น้ำไปสิบวัน นี่ อ่ะ เดี๋ยวคุณครูพาเขียนวิธีทำเลยนะคะ มีน้ำ เขียนย่อๆนะคะ มีน้ำ หนึ่งหมื่นสองพัน ลิตร ใช้น้ำ ใช้น้ำไปนะ หนึ่งวันเนี่ย สามร้อย ลิตร เขียนไว้ ถ้าสิบวันก็คูณสิบเข้าไป ก็แปลว่าใช้น้ำไป สามพัน ลิตร ถูกไหม ดังนั้นเขาถามว่าเหลือน้ำประปาในถังกี่ลิตร ดังนั้นเหลือ ดังนั้น เหลือน้ำประปา ก็คือมีน้ำ หนึ่งหมื่นสองพัน นะคะ ลบออกจาก สามพัน เหลือน้ำก็ลบกันดูนะคะ ก็ถ้าตั้งลบแล้วก็จะได้เป็น เก้าพัน ลิตรนะคะ นี่ ดังนั้นข้อนี้เราก็สามารถตอบได้เลยนะคะ ว่าเหลือน้ำ เก้าพัน ลิตรนะคะ ก็ตอบ เก้าพัน ลิตร นะคะ สำหรับข้อที่ ยี่สิบแปด เนาะ ต่อไปนะคะ มาดูข้อที่ ยี่สิบเก้า ได้เลยค่ะข้อที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ในการแข่งขันการหาคำตอบของแบบรูป ครูได้กำหนดแบบรูปดังนี้นะ เจ็ดร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อยยี่สิบห้า เจ็ดร้อย มี A หกร้อยห้าสิบ B C นะคะ เขาถามว่าจากข้อมูลเนี่ย A บวก B บวก C มีค่าเท่าใด นั่นก็คือเราต้องหาอะไรคะ หา A หา B และก็หา C ออกมานะคะ โดยการดูแบบรูป เหมือนเดิมเราดูแนวโน้มว่ามันเพิ่มหรือลดนะคะ แล้วเพิ่มหรือลดเท่าไรนะ เจ็ดร้อยห้าสิบ ไป เจ็ดร้อยยี่สิบห้า เห็นว่ามันลดลงถูกไหมคะ ลดเท่าไหร่ก็ลบยี่สิบห้า ใช่ไหม เจ็ดร้อยห้าสิบ ลบออกยี่สิบห้าก็ได้เจ็ดร้อยยี่สิบห้า อันนี้เจ็ดร้อยยี่สิบห้าไปเจ็ดร้อยก็ลบลงอีกยี่สิบห้าอีก จะเห็นว่ามันลดทีละยี่สิบห้า ดังนั้นเจ็ดร้อยเราก็ลบยี่สิบห้าดูนะ ก็จะได้ค่า A ออกมา อ่ะ คุณครูขอโทษนะ เจ็ดร้อยลบกับยี่สิบห้า อันนี้ลบไม่ได้ยืมไปข้างหน้า ยืมไปข้างหน้าตรงนี้เหลือหก อันนี้เก้านี้สิบ สิบลบห้าเหลือห้า เก้าลบสองเหลือเจ็ด หกดึงลงมา ดังนั้น A ก็คือหกร้อยเจ็ดสิบห้า อ่ะ B ก็ลบยี่สิบห้าอีก นะ ลบยี่สิบห้า หกร้อยเจ็ดสิบห้า ลบออกจากยี่สิบห้าได้หกร้อยห้าสิบ ถูกต้อง ต่อไปต้องการหา ต้องการหา B อ่ะ A ก็ลบยี่สิบห้าออกอีกนะ จากหกร้อยยี่สิบห้าไปลบออกจากยี่สิบห้าก็ได้เป็นหกร้อยห้าสิบ ต่อไปหกร้อยห้าสิบ ลบออกจากยี่สิบห้า ก็จะได้เป็นหกร้อยยี่สิบห้า ก็จะได้ค่า B และ B ก็ลบออกอีกยี่สิบห้า หกร้อยยี่สิบห้า ลบ ยี่สิบห้า ก็จะได้เป็นหกร้อย นี่ หกร้อย ลบออกจากยี่สิบห้า ได้ก็ได้เป็นห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ซึ่งตรงเลยนะ ดังนั้นเราก็ได้ได้ A ได้ B ได้ C มา ดังนี้ นี่เห็นไหม A มี B มี C จากข้อมูลเขาบอกว่า A B C บวกกันได้เท่าไหร่นะคะ เราก็บวกกันเลย A บวก B บวก C A ของเราคือหกร้อยเจ็ดสิบห้า B ก็คือหกร้อยยี่สิบห้า C ก็คือหกร้อยนะคะ เราก็ตั้งบวกกันเลยนะ คุณครูขอโทษก่อน โทษตรงนี้ตั้งบวกหกเจ็ดห้าบวกกับหกสองห้าบวกกับหกร้อยนี่บวกสามตัวเลยก็ได้นะคะ บวกสามตัวเลย สามตัวนี้บวกกันก็เป็นสิบนะคะ เขียนศูนย์ทดกับหนึ่ง เจ็ดบวกสองเป็นเก้าบวกกับตัวทดหนึ่งก็เป็นสิบ เขียนศูนย์ทดหนึ่งอีก ต่อไปหกบวกหกเป็นสิบสอง สิบสองบวกกับหกเป็นสิบแปด บวกกับทดทดหนึ่งก็เป็นสิบเก้า ดังนั้นข้อนี้ชัดเจนนะคะ เราก็ตอบ หนึ่งพันเก้าร้อย นี่ตอบได้เลย หนึ่งพันเก้าร้อย สำหรับข้อที่ยี่สิบเก้านะคะ สำหรับข้อสอบ NT ปสาม คณิตศาสตร์เมื่อปีเมื่อสอบไปสี่มีนาคม ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตอนที่หนึ่งกับตอนที่สอง เรียบร้อยนะคะ ต่อไปนะคะ เหลือข้อสุดท้ายนั่นก็คือตอนที่สาม เดี๋ยวคุณครูจะพามาทำคลิปหน้านะคะ เอาแค่นี้ก่อนเนาะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ